สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยว วัดเมตตาธรรมโพธิญาณนะครับ อยู่ที่ ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีต อ่า ไอเนี่ยตรงที่เห็นอยู่เนี่ยครับเป็นเป็นโรงทานนะครับ นะครับ อาหารเจนะครับ นี่ครับ แล้วก็พาเที่ยวรอบๆนะครับ พาชมรอบๆดูนะครับ โรงอาหารนะครับ นี่เข้าไปข้างในนี่เป็นโรงอาหารนะครับ นี่ครับ เราก็จะพาทัวร์นะครับ รอบๆนะครับ เที่ยวนะครับ วัดเมตตาธรรมนะครับ โพธิญาณนะครับ อยู่ตำบลหนองหญ้านะครับอำเภอเมืองจังหวัด กาญจนบุรีนะครับฝั่งนู้นนะครับ ครับ ประกาศอยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเรา พาไปดูนะครับ นี่ครับบริ เราก็จะพาเที่ยวชมนะครับ รอบๆนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ โอ้โหนะฮะนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับนี่ โอ้โห จัด วางนะฮะดอกไม้อย่างนี้ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่
แล้วโอกาสบุญเป็นของท่านแล้วเชิญแวะมานี้นะ
สร้างโบสถ์นะครับทั้งนู้นนะทั้งนี้มาไหม นะครับ เดี๋ยวจะไปดูสร้างโบสถ์ทั้งทั้งบนนู้นนะฮะ ว่า มันใหญ่ขนาดไหนนะฮะ สร้าง สร้างโบสถ์นะครับ นี่นี่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับอลังการงานสร้างนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็ลองแวะมาเที่ยวชมนะฮะที่นี่นะครับ วัด เมตตาธรรม โพธิญาณนะครับ นี่ครับ สร้างโบสถ์นะครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับอลังการงานสร้างนะ เห็นยังครับกำลังก่อสร้างอยู่นะ อดใจรอนะครับเดี๋ยว เราก็ได้มาเที่ยวแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหม ใหญ่มากๆเลยนะโอ้โห ข้างล่างนะครับเมื่อกี้ที่ประกาศอยู่นะครับ นะครับ ก็ลองไปทำบุญสร้างโบสถ์นะฮะ ร่วมนะครับ นี่ครับ โหใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาพามาชม ทางนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป เจ้าแม่กวนอิม พันมือนะครับ อยู่อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ นะครับ คนเยอะมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้โหคนเยอะนะครับคนเยอะ งดงามมากเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดนี่มีช้างนะครับ นี่ครับช้าง เนี่ยฮะ ไม้นะครับแกะสลักนะครับ ช่างฝีมือมากเลยนะ นี่ก็ใช่นะครับนี่เห็นไหม นะครับ นี่ครับ รอบๆให้ดูนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยงามนะครับ สวยมากๆนะครับนี่ทั้งฝั่งนี้ก็นะฮะมีปลานะฮะ เจ้าแม่กวนอิมพันพันมือนะครับ มาภายใน ภายในวิเนี่ย สวยงามนะครับงามมากๆเลยนะ เนี่ยเสาต้นนี้มังกรพาดเลยครับ เนี่ยโหมังกรนะครับนี่ เสาเนี้ยเสาสีต้นเนี้ยอลังการมากเลยนะโอ้โหแกะสลักมังกรนะครับ แม่สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านทางบ้านนะครับ นะครับก็มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางเพจนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ